สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่สำลีครับ แม่สำลีครับ เลขจับเงินล้านครับ เข้ามาทุกงวดครับ ถูกมาเป็นห้าปีแล้วครับ เอฟ ซี โอ้สร้างบ้านหลังบักใหญ่เลยครับ เอฟ ซี แม่สำลีบอกเลขแม่นครับ งวดนี้เพิ่นสิปล่อยแล้วครับ เอฟ ซี สองตัวสามตัวครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแม่สำลีแล้วเนาะครับเนาะไปรับชมกันครับท่านคุณครับ
แม่ขอบัญชีหมายเลขบัญชีแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นสิโอนเงินให้แม่เพิ่นละถือเพิ่นว่าจังซี่
อืม
แล้วเฮาว่าเลขมันสองกับศูนย์นะว่าจังซี่นะ
บรรยากาศ สวัสดีครับแม่สำลีครับ สวัสดีครับ ครับผม
คืออยู่เด้เอาเลขวิ่งไปก่อน
เออเอาเลขวิ่งไปก่อนมาเพิ่นจับคู่นะ
บ่ได้จับบ่ครับนี่คุณแม่
บ่เด้อแม่สิโทรไปบอกดอกบ่ต้องมา
บ่โอ้
เออ
เบิกทรัพย์นาคี
ครับ
เห็นอยู่บ่
บอกซ้ำหน้าขี้กับอันนั่นเพิ่น
ได้บ่
เพิ่นโทรมาเอาเลขวิ่งไปแล้ว
อืม
แต่ว่าจับคู่ยังแม่บ่ทันได้จับ
เป็นคนเนี่ยอ๋อ
อันคุณแม่
แม่สิให้เลขเด่นไปเด้อ
สิให้เลขเด่นบ่ครับ
ให้เพิ่นจับเอาเอง
โอ้ครับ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 
เออ
ครับผม
แม่
วัง
พอสร้างเอาแล้วบ่ครับนี่
นาขีมย่าง
อืมเอาเป็นเลขเด่นจับคู่ให้จักสองตัวเด้อครับคุณแม่
อืม แม่น เออแม่สิจับให้อยู่สองตัว
โอ้ครับครับครับสามตัวบ่ได้บ่ครับ
เท่านั้นล่ะ บ่แม่มาหาร
อ้าวบ่หาร เป็นหยังคือบ่หารครับคุณแม่
บ่ฮู้เว้ย
มันบ่มั่นใจ
บ่เคยเล่น
โอ้บ่ทันได้เฮ็ด
เฮ็ดก็สร้างแต่ว่าหลักร้อยมันบ่ผ่าน
แต่เบิ่งแล้วรวยหาเก่ารู้จักอยู่แต่เบิกทรัพย์นาคีผู้ใด
อัน งวดที่ผ่านมาเข้าตัวใดก่อครับ
มันเข้าอัน อันทั้งทั้งสองหาทั้งสองศูนย์
ทั้งสองห้าทั้งสองศูนย์
แม่น
โอ้ทั้งล่างทั้งบนเลย
เพราะว่า เพราะว่ามันเข้าเลขเด่นไง
โอ้เขาเลขเด่นครับ
แม่น
คุณแม่สำลีครับ
มันเข้าสองศูนย์นำ
แตกล่างแตกบนอันนี้เป็นสูตรยังครับนี่
อัน
ที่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 
ก็สิว่าอมตะก็บ่แม่นก็สิว่า
ที่ที่คุณแม่สิจับให้ลูกสองตัวนี่ครับเป็นสูตร
เออสูตรสี่ห้าปีนั่นแหละ
โอ้ถูกมาห้าปี
เออ
ครับผม
สูตรห้าปี
แม่น
ครับ
บอกเด้อแม่สิบอกสูตรเต็มเด้อให้เพิ่นแม่ถ้าเพิ่นบ่มักนำแม่นะ
ครับ
สูตรเต็มนี่มันสิมีอัน
ตั้งกล้องแล้วบ่พ่อเทือง
ตั้งแล้ว
อ่ะโอเค
มันสิมี
เอาเลยละ
ครับ
สูตรแรกเด้ออมตะห้าปีบ่มีหลุดนะ
อมตะห้าปีไม่มีหลุด
แม่นแปดศูนย์หนึ่งสองสูตรแรก
อืม
บัดนี้สูตรสองมันสิมีสองสูตรละเลขซุมนี่แปดเก้าสองห้า
ครับ
แต่ว่ามันต้นสิแปดกับสองน่ะแม่ให้เด่นบนล่างเลยแปด
ครับ
แปดสองวันนี้เรียกวันนี้เรียกสิบสิบหน่วยเด้อสิบหน่วยนี่มันสิมันสิได้แปดเก้าสอง
ครับ
นี่
แปดเก้าสอง
แม่น
เนี่ยเวลา
งวด
เวลาจับคู่ให้สองตัวแม่เป็นหยังคือจับแปดหนึ่งแปดสอง
เอ้าก็มันชนกันไง
อ๋อมันชนกันแปดกับสองนี่
แม่นแม่น
ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักเมื่อยนี่ก็ต้องวิ่ง
แปดสอง
แปดกับสอง
แม่นบนล่าง
อื
วิ่งแปดวิ่งสอง
ม
แม่นแต่ว่าเลขดับนั่นดับสามเด้อ
เดี๋ยวนะครับจดก่อนครับข้าวหนึ่ง
สิบหน่วยเด้อ
ครับ
ดับสาม
รับสามอ
แม่น
คุณแม่สำลีครับผมสูตรห้าปีบ่เคยหลุด
ืม
บ่หลุดเด้อล่ะ
งวดที่ผ่านมาได้หนึ่งสองห้ามันก็เข้าห้าสองเนาะ
เออเดี๋ยวหนึ่งสองห้า
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เข้าอีหลีครับผม
บัดนี้เลขอันเลขวิ่งงวดที่แล้วมันมันมันชนที่ศูนย์กับสอง
อื
เด่นนี่วิ่งแปดเก้าสองแม่นบ่คะ
ม
อันนี้
วิ่ง
สิบหน่วยได้นี่
ถ้าวิ่งน่ะนะวิ่งแปดร่องสอง
แปดกับสอง
อ๋อ
เออ
วิ่งแปด
วิ่งแปดเด่น
แปด
รองสอง
แปดรองสอง
เด่นแปดรอง
เออ
แปด
สอง
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสิบหน่วยดอกนี่
ครับ
สิบหน่วยนี่
เด่นแปดรองสอง
เด่นวิ่งแปดรองสอง
แต่ว่าแม่เราจับคู่ให้แปดหนึ่งแปดสองนี่คล้ายๆเราคิดว่ามันจะมานำกันบ่แม่
แปดหนึ่ง
แม่น
อ่ะแปดหนึ่งกับแปดสองจับคู่ให้
แต่มัน แต่ว่าอันแต่ว่าเลขซุมนี่มันมานำกันด้นละเดะ
ครับ
มันนี่มันจับคู่กันมาด้นละเดะนี่สองสองสูตรนี่ก็แม่ว่าย้านมันมานั่นแหม
อื ม อืมอืม
นี่ว่าจับคู่ให้แปดหนึ่งแปดสอง
แม่นเท่านั้นล่ะ
เอาคุณแม่ให้วงให้เน้นๆได้เลยครับให้ เอฟซีเน้นๆเลย
แม่มักแปดสองแล้วเนาะ
คะแนนเนี่ยเราก็สิแปดสองแล้วว่า
แปดสอง
อ่ะลงวงแปด
มันมานำกันแล้ว
เอาวงกลม
สองเด้อ
แปดสองเลยค่ะ
ไว้เลยครับ
แปดสองเด่นแปดสองแต่ว่ารองหนึ่งแปดหนึ่งนี่ล่ะ
อืม วงกลมเลยครับ
แต่ว่าเลขวิ่งแม่มักตัวนี้
วิ่งแปด
นะ
แต่ว่าเราเน้นแปดให้ไง
แม่น เออ
อืมวิ่งแปด
อืม
เท่านี้ล่ะ
แปดหนึ่งแปดสองแปดสองวงกลม
บนล่างเด้อลูกหล่ะอย่าเอาแต่บนเด้อ
บนล่างเนาะ
ครับบนล่างครับ
เพราะว่ามันจั่งใดมันก็บ่หลุดจังว่าเบิกทรัพย์เพิ่นว่าแม่อันเพิ่นอยากได้เลขวิ่งบอกเลยแล้วแปดสองแล้วถ้ามันชนแปดสองเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าสามตัวอันมีสูตรหยังแน่แม่คุณแม่สำลีครับจับให้
อืม
เอฟ ซี แหน่จักหางเนาะครับประเทืองเนาะ
บ่ลูกหลานแม่บ่หาร
แม่น
อืม
เขามาสองงวดแล้วแม่นบ่คะงวดสามศูนย์เก้ากับ
แต่ว่าแต่
เข้าแล้ว
สองห้าห้าสอง
ว่างวดนี้หั้นเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเดะเพิ่นเข้า
ค่ะ
แม่น
อืม
ทั้งห้าสองเข้าทั้งสองศูนย์งวด
เออ
ครับ
หนึ่งหั้น
อืม
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นวิ่งสองกับวิ่งศูนย์
แม่น
มันมานำกัน
อืม
ถึงว่างวดนี้ให้วิ่งแปดกับสองก็จริงอยู่แต่ก็เลยคิดว่าบางเทื่อมันอาจจะมานำกันก็แม่สำลีเลยมักเป็นแปดสอง
แม่น แม่น อืมเห็นบ่นี่เห็นบ่เลขเด่นนี่ก็
ค่ะ
เด่น
บ่หลุดจักเทื่อคือกันนี่เห็นบ่มันก็ได้หกศูนย์สองนั่นแม่ย้านสองมายังว่าก็แม่สิว่า
อืม
อืม
ย้านมาคู่กันกับแปดเลย
แม่นแม่ย้านมันมานะ
อืม
เพิ่นก็ถามผู้ใดเพิ่นก็ถามว่ายายเลขมันสิมาตัวใดหอยเฮาซะมาย้านมันนำกันเพราะว่าสามนี่ตัดตัดออกได้เลย
ดับสามเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าล่างนี่เอาลงได้อยู่แต่ว่าบนนี่บ่ต้อง
บนแม่นบ่แม่
ครับ
ดับบนแม่นบ่
แม่นแม่นสิบหน่วยบนนะ
ดับสสามดับบน
ล่างยัง แม่น
หลักสิบกับหลักหน่วยก็เบิดเท่านั้นแหล้วคันดับหลักสิบกับหลักหน่วยก็บ่ได้แล้วเงิน
ดับ
ครับ
<laughs> แต่มันก็อยู่อยู่เดะมันอยู่อยู่มันด้นล่ะ
แม่นบ่แม่
แม่น
อ
อ่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลืขครับ
ม
มันอยู่อยู่
เอฟ ซี เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลข
ดับสิบหน่วยบนสามเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับ
บัดนี้เบิ่งเบิ่ง
สามตัวคุณแม่บ่จับให้เพิ่นสิโทรไปหาบ่าวแอม
เออเดี๋ยวให้โทรไปหาดอก
อีกครั้งหนึ่งครับ ดับสาม
สองตัวเขาทั้งหมดทั้งรางกับบ่เท่าเงินดอกครับผม
นี่เห็นบ่หน่อย
ครับ
เอฟซี
หน่อยนี่เห็นบ่นี่
แม่น ครับ
เห็นบ่นี่ขนาดนี้ก็ยังมีเลยนี่เห็นบ่
อื
สองสามแปดเก้านี่เห็นบ่แม่ย่านย่านนี่สองโต้แม่ย่านก็ยังว่าแม่นนี่เห็นบ่
ม อ๋ออ๋ออย่ามันแล่นเข้ามานำกัน นี่ครับผมท่านผู้ชม
สูตรนี้ก็บ่หลุดจักเทื่อได้นี่ตัวนี้มันเป็นสูตรหลักเลยเด้
เดี๋ยวพอเที่ยงสิซูมให้เบิ่งเนาะ
โอ้ครับครับครับ
ค่ะ
อย่าฟ้าวแม่อย่าฟ้าวตีงเด้อเดี๋ยวสิให้ซูมให้ซู
อืมสูตรตัวนี้
เอฟซี เบิ่งเห็นบ่ครับผมนี่สูตรนี่
สูตรสูตรใด
ตัวนี้
สูตรนี้มันก็มีมีเลขสองคือกัน
ก็ได้แต่แปด
แม่น
สองมา
สูตรนี้ก็มีเลขแปดเห็นบ่ครับผม
แม่น
คุณแม่สำลีก็เลยมั่นใจแปดกับสอง
นี่เห็นบ่งวด งวดงวดที่แล้วเดี๋ยวลูกหลานเห็นบ่นี่นี่
อืม
งวดที่แล้วอ๋อ
มีเก่ามีศูนย์นี่ มีเก่ามีศูนย์นี่ค่ะมันมีจังซี่มันบ่ปะเบิ่งแม่สิเฮ็ดให้เบิ่งนะปัญหาเพิ่นอยากเฮ็ด
ครับ
สามอ้าวปากกาก็บ่ออก
ปากกาแดงใช่ไหมเขียนปากกาแดงเมื่อกี้นี่
เนาะ
ตัวใหญ่ๆนะครับคุณแม่
สามห้าสอง
ครับ
สี่ห้าหกเจ็ด
อ่าอยู่พี่แล้วอยู่
แปดเก้าศูนย์
เป็นอารมณ์พี่ที่
หนึ่ง สองสาม
เป็นหยังล่ะ
สี่ห้าหนึ่งสองสามหก
โอ้
เจ็ด
ยตายเลยนั่น
แปด เก้านั่นเห็นบ่ลูกเห็นบ่นี่
ครับ
เป็นจังไดล่ะบ่ฮู้จักแล้ว
นี่ มาเลยนี่
ครับ
อยู่อันอำเภอน่ะบ่
แม่ย่านแห้งนี่แต่สามสามปีบ่ทันลดน้ำนี่นะตัวนี้นะ
บ้านกาหนองบอกกันบ่
ครับ
นี่
อืม
แม่ย่านมาแห้งนี่
มันได้มาเด้อ
มันตัวไหนล่ะครับ มันสิมา
นั่นเด้ค่ะแปดกับ
กี่กำลังถ่าย
นี่เด้อนี่
สอง
คลิปอยู่
นี่นี่
โอ้แปดกับสอง
จะลง
นี่
แมน
แม่ย่านมาแห้งยังว่าเฮ็ดสูตรได้
อืม
ทุกให้บ่ได้
บ่ป๋าแปดกับ
สูตรใดกับ
บ่หา
สองนะ
แปดกับสอง
ทุกให้เขาโยกให้
เนาะ
สูตร
โยก
ครับ
นี้ก็ได้แปดกับสองอีก
โยกเขาเก็บของ
แม่นแม่ย่านย่านแม่ว่าเนาะ
อ๋อ
รถอีหยัง
เรื่องมันสิเป็นไปไปได้อยู่บ่สิลดสุก
อิหยังสิครับสามกับเก้านะครับคุณแม่
สุกอันนี้ ฮะ
ทำไม
ก็สูตรมันได้สาม
กระสูมันได้
มันเป็นสูตรมัน
โตวค่ะ มันมันมัน
เออ
ตัวนี้
มันเฮ็ดได้สามโตว
ก็ลองเสิร์ชหา
แม่นนี่
แต่ว่ามันมีแปดกับสอง
เบิ่งที่เราเสิร์ชหาเบิ่งพวกเขาเขา
แม่นมันซ้นกันไง
สูตรอื่น
อาจารย์เขามี
ตัวนี้
ก็ได้แปดกับ
อยู่มั้ง
ตัวนี้เอาไปซะแต่ว่าแต่ว่าคันคัน
สอง
ฮอดแล้วกำลังถ่ายคลิปอยู่
คันอีกสูอีก
แม่น
คู่หนึ่งนั่นเด้อ
ครับ
แต่ว่าคู่หนึ่งนั่น
ครับครับ
แม่ว่าเจ็ดเก่าแล้ว
ครับ
เพราะ
อ๋อ
อ่ะ
ว่าหลายๆสูตรมันส้นเจ็ดเก่าเอาอีกคู่หนึ่งซะลูก
อ่ะเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าให้คุณแม่นะ
อีกคู่หนึ่งเจ็ดเก้า
เออเอาอีกคู่หนึ่งซะ
ครับอ่ะเขียนลงมานี่
เดี๋ยวได้อค่ะเด้อ
เออเจ็ดเก่าเบิ่งมานี่เบิ่งมานี่สิเฮ็ดสูตรนี่ให้เบิ่งตัวนี้ก็ประกบกันได้ง่ายดีดีเด้มันสิได้คือตัวนี้บ่
ครับ ครับ อ่ะเจ็ดเก้าครับเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขครับ
อีกสูตรหนึ่งก็ได้เจ็ดกับเก้า
แม่นเดี๋ยวก่อนเด้อ
ตัวเลขของแม่สำลีครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เด่นครับ
สิบปลาตะเพียน
เด่นแปด ครับ รอง สอง ครับ วิ่ง แปด ครับ เอฟ ซี เนาะสองนี่ ตัวรองนี่บนล่างด้วยครับ เอฟซี
โอ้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 
คุณแม่เพิ่นจับคู่ให้ครับ แปดสอง แปดสอง ครับ ตัวรองนี่เป็น แปดหนึ่ง ครับ นี่กันเจ็ดเก้าไว้นำแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ดับ สิบ ครับ ดับครับ เลขดับนี่ก็คือ สาม ครับ เลข สาม ครับ นี่ครับ ดับครับ เอฟ ซี คุณแม่เพิ่นวงกลมให้ครับ แปดสอง เด้อครับ เอฟ ซี งวดนี้ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ เอฟ ซี ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ